มาเด้อผู้ใดกินของข้อย น้ำลายห่วย มาแล้วจงไว้ให้เนาะ มักซิดาฝรั่งพี่น้องเอ้ยนะแซ่บบ่ว่าง่ายๆเนาะบ้านบ้านเลยเนี่ยเคยปอกแล้วล่ะ มีความมาสู่อยู่ แซ่บส้มบ้านบอกจบ ส้มบ้านส้มบ้าน กุดกุด มาเด้อผู้ใดกินของข้อย น้ำลายห่วย มักซิดาฝรั่งพี่น้องเอ้ยนะแซ่บบ่ว่าง่ายๆเนาะบ้านบ้านเลยเนี่ยเคยปอกแล้วล่ะ มีความมาสู่อยู่ แก้มยกข้าง เชื่อที่แกมันเครื่องเนาะพวกเราบ่คือสิดาน้อยบางห้อง มักซิดาฝรั่งพี่น้องเอ้ยนะแซ่บบ่ว่าง่ายๆเนาะบ้านบ้านเลยเนี่ยเคยปอกแล้วล่ะ มีความมาสู่อยู่ ส้มบ้านส้มบ้าน กุดกุด เชื่อที่แกมันเครื่องเนาะพวกเราบ่คือสิดาน้อยบางห้อง แซ่บส้มบ้านบอกจบ มามามา แม่เสี่ยวเพิ่นซื้อมาต้อน เอาไปมามากินนำข้อยได้พี่น้องเลย ข้อยพาไปนี่แล้วอันนี้ค่อยมาสู่ซื่อๆ เสื้อที่แกมันเครื่องเนาะพวกเราบ่คือสีดาน้อยบางเฮา มาเด้อผู้ใดกินนำข้อย เอาได้บ่ มามามา แม่เสี่ยวเพิ่นซื้อมาต้อน เอาไปมามากินนำข้อยได้พี่น้องเลย ข้อยพาไปนี่แล้วอันนี้ค่อยมาสู่ซื่อๆ บางหน่วยก็หวานเนาะ อันนี้ส้มบ้าน แซ่บส้มบ้านบอกเจ้า บางหน่วยก็หวานเนาะอันนี้ส้มบ้าน ดังค่อยไปเนาะ คือแม่ ดำเนาะ มาเด้อผู้ใดกินนำข้อย เอาได้บ่ สบายดีพี่น้อง มามามากินมักซิดา ข้อยมักซิดาที่นั่นนี่ นี่ มามามา แม่เสี่ยวเพิ่นซื้อมาต้อน เอาไปมามากินนำข้อยได้พี่น้องเลย ข้อยพาไปนี่แล้วอันนี้ค่อยมาสู่ซื่อๆ มาแล้วจงไว้ให้เนาะ แซ่บส้มบ้านบอกเจ้า มักซิดาฝรั่งพี่น้องเอ้ยนะแซ่บบ่ว่าง่ายๆเนาะหวานๆเลยเนี่ย ค่อยปอกแล้วล่ะ มีความมาสู่ซื่อๆ เสื้อที่แกมันเครื่องเนาะพวกเราบ่คือเสียดายน้อยบางเฮา มามามา มีเซลเป็นเซลมาตอน มามามากินน้ำค่อยได้พี่น้องเลย ค่อยพาไปนี่แล้วอันนี้ค่อยมาสู่ซื่อๆดังค่อยไปน้อง คือแม่ ดำ มาเด้อผู้ใดกินน้ำค่อย น้องได้ไง มาแล้วจงไว้ให้เนาะ แซ่บส้มบ้านบอกเจ้า กูดพี่น้องกูดกูด ว่าไง ดังค่อยไปน้อง คือแม่ ดำ บางหน่วยก็ว่า ในส้มบ้าน บางหน่วยก็ว่า ในส้มบ้าน ดังค่อยไปน้อง คือแม่ ดำ ให้เงาว่า สีดาฝรั่งพวกเจ้า มักสีดาฝรั่งพี่น้องเอ้ยนะแซ่บบ่ว่าใหญ่เนาะบ้านบ้านเลยเนี่ยเคยปอกแล้วล่ะ มีความมาสู่เลย มาแล้วจงไว้ให้เนาะ ดังค่อยไปเนาะ คือแม่ ดำ กูดพี่น้อง กูด กูด เป็นไง ส้มหวาน ส้มหวาน กูด กูด บางหน่วยก็หวานอะ อันนี้ส้มหวาน โอเค บาย มักสีดาฝรั่งพี่น้องเอ้ย น่าแซ่บบ่ มันก็ใหญ่เนาะ หวานหวานเลยนะ ค่อยปอกแล้วล่ะ นี่ข้อยมาโชว์ซื่อๆ มาเด้อ ผู้ใดกินนำข้อย ยังได้ไง